Good morning from เขาใหญ่ค่ะทุกคน ทำ What I eat in a day คงธรรมดาไปแล้ว วันนี้ขอมาทำ What my skin eats in a day บ้างดีกว่า เริ่มวันกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าคือคนอื่นเนี่ยออกไปตีกอล์ฟกันนะคะ แต่ว่า I prefer a chill morning so <laughs> here I am doing my morning routine
สกินแคร์ที่พกมาในทริปนี้นะคะ เป็นของ NALANYA Herbs ทุกคนคือเอาจริงๆเขาส่งมาให้ใช้สักพักนึงแล้วนะ แล้วก็แบบชอบมากก็เลยเอามาป้ายยาในทริปนี้เลยแล้วกัน นี่บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ คือเอาจริงๆเขายังเป็นแบรนด์ที่แบบ niche อยู่แต่ว่าเฟย์อยากให้ mass มากคือแบบของเขาดีอะคือชีเป็นแบรนด์ไทยที่ได้มาตรฐานแบบ global standard เลยนะ คือแบบเออคือเขาตั้งใจทำแบรนด์นี้มากจริงๆ แล้วเท่าที่เฟย์ไปศึกษามาคือแบรนด์เขาว่าจะเด่นเรื่องแบบการชะลอผิวหน้าอย่างยั่งยืนอะไรเงี้ยทุก product ในแบรนด์เนี่ยเขาก็เลยจะพัฒนาตามสูตรชะลอวัยผิวหน้านะซึ่งผิววัยรุ่นอย่างเฟย์เนี่ยก็เริ่มชะลอวัยได้แล้วนะคะ
จริงๆ อยากให้ดูหน้าตั้งแต่เมื่อเช้า เธอคือถ้าไม่นับความง่วงและผมที่ฟูนะ นี่คือหน้าตอนเช้าในฝันมากอะคือรู้สึกว่าผิวหน้ามันฟูกว่าปกติ ซึ่งมันต้อง track back ไปเมื่อคืน เอออาจจะยังไม่ใช่ routine นี้ไปอีกนิดนึงค่ะ อีกนิดนึงจะถึงแล้ว อ่ะ โอเค
เมื่อคืนเนี่ยเฟยใช้ tri-herbosome Concentrate Serum ตัวนี้นะคะ คือบวกเป็น Sleeping Mask ไปเลย คือกดไป ห้า ปั๊มมาทุกคน
เขามีสารสกัดจากสมุนไพรอยู่ สาม ชนิดนะ ซึ่งจะช่วยทำให้หน้าเราเนี่ยฟื้นฟูไวขึ้นจากความอ่อนล้า แล้วก็กระตุ้นการสร้าง skin barrier ได้ดีมากๆด้วย พลิกดูหลังขวดคือแบบเออเลิศช่วยได้หลายอย่างมากเฟย์ก็เลยทาไปให้หมดเลยค่ะชะลอวัยให้ถึงคอถึงมือเลย ตอนเช้าพอผิวมัน absorb เซรั่มหมดแล้วอะผิวมันก็จะฟูเลยค่ะ แล้วเฟย์ก็ใช้ซ้ำเป็น morning routine ไปอีกนะ
ก่อนออกไปข้างนอกก็มาลงกันแดดกันนะ ผสม natural skincare ของเขาลงไปด้วย
ซึ่งกันแดดบางตัว เอส พี เอฟ ดีขนาดไหนก็ตามแต่ว่าถ้าใช้ออกมาแล้วหน้าวอกเฟย์ก็ไม่ใช้ต่อนะคะ แต่ว่าอันนี้คือทาเยอะขนาดนี้แล้วยังไม่วอกเลยทุกคนเฟย์ชอบมาก ตัวนี้คือเป็นทั้งกันแดดได้แล้วก็กระตุ้นโปรตีนคอลลาเจนได้ด้วยนะ หน้ามันจะดูเปล่งปลั่งแบบ fresh เหมือนมีคนมาหยิกผิวกระตุ้นคอลลาเจนเราตลอดเวลา get ปะเหมือนทั้งรักษาแล้วก็ฟื้นฟูผิวหน้าไปพร้อมๆกันได้เลย And with the makeup we are going light today นะคะก็เอาแบบว่าแค่ cushion concealer แบบแอบๆแล้วก็จบปึ้งคือช่วงนี้เฟย์รู้สึกว่าผิวหน้าดีขึ้นนะเพราะว่าแบบพยายามนอนให้เร็วขึ้นทาน้ำให้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยนี่ขนาดทำมาแค่อาทิตย์เดียวเองนะยังเริ่มเห็นผลแล้วอะซึ่งถ้าเลือกสกินแคร์ให้ถูกกับผิวเรานะก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งโบนัสที่จะช่วยดูแลผิวเราค่ะ ถ้าสกินแคร์ดีใช้ชีวิตดีผิวเราดีขึ้นแน่นอนค่ะ